น่าเอ็นดู วุ้นเส้นวิริฒิพา เปิดตัวลูกสาวทำชีวิตรักราบรื่น นอกจากความสวยแล้วสาวคนนี้ความเก่งก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับวีเจวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ไม่ว่าเธอจะทำอะไรนั้นก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างจริงๆทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักกับหนุ่มแวดวงสังคมนิกธนภูมิกุล กี้ in Game and Lucky in Love หวานเลี่ยนเหลือเกิน ล่าสุดวุ้นเส้นได้ตอบรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยการแต่งตัวเป็นแซนตี้สาวสวยพร้อมทั้งโชว์ต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่กลางห้องในคอนโด นอกจากนี้เธอนั้นยังได้เปิดตัวลูกสาวคนใหม่นั้นก็คือน้องเรโกะสมาชิกสุดสำคัญในบ้านเป็นน้องแมว import จากเมืองนอกที่ตอนนี้ทำเอาสาววุ้นเส้นกลายเป็นทาสแมวเต็มตัวแถมวุ้นเส้นยังบอกอีกด้วยว่าตั้งแต่มีน้องแมวตัวนี้เข้ามาในชีวิตชีวิตรักของเธอก็ราบรื่นมากๆ